สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเก้าจุดสองห้า จุด บวกเพิ่มขึ้นมา แปดจุดศูนย์เจ็ด จุด หรือว่าเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน ล้านบาทโดยประมาณ โดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มพลังงาน ขนส่ง ไอ ซี ที ค้าปลีก อาหาร และก็กลุ่มการแพทย์ ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มธนาคาร โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ ก็เป็นทางด้านของอมตะราคาหุ้นบวกขึ้นมา สองจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ โดยทางด้านของนักวิเคราะห์ก็มีการประเมิน Core Profit ในปีนี้ว่าจะเติบโตได้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ได้แรงหนุนมาจาก Backlog ซึ่งน้ำหนักของการบันทึกรายได้ก็จะอยู่ในช่วงของครึ่งปีหลังเป็นหลัก ทางด้านของ บี ซี พี ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สองจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทางด้านของไทยออยล์บวกขึ้นมา สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งราคาหุ้นที่มีการฟื้นตัวกันขึ้นมาในวันนี้ก็น่าจะมาจากค่าการกลั่นที่มีการฟื้นตัวกันขึ้นมา ทางด้านของ ที เค เอ็น ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ก็มีการคาดการณ์กันว่าแนวโน้มผลประกอบการในไตรมาสสองปีหกหกนี้กำไรจะเติบโตได้กว่า สี่ เท่าตัว โดยทางด้านของยอดขายสาหร่ายนั้นก็มีการเพิ่มเติมกันขึ้นมา ซึ่งก็รับกับอานิสงส์นักท่องเที่ยวของจีนที่เพิ่มเติมกันขึ้นมา ทางด้านของอิชิราคาหุ้นบวกขึ้นมา สี่จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่าแนวโน้มผลประกอบการในไตรมาสสองปีหกหกนี้กำไรจะขึ้นทำนิวไฮในรอบกว่า ยี่สิบเก้า ไตรมาส แล้วก็มีการปรับเพิ่มเป้าหมายรายได้ในปีนี้ว่าน่าจะเพิ่มขึ้นมากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของ Triple I ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็มีการคาดการณ์กันว่าแนวโน้มผลประกอบการในไตรมาสสองปีหกหกนี้กำไรจะเติบโตได้ทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q ขึ้นทำ new high ทางด้านของ Aura ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็มีการระบุว่าในครึ่งปีหลังนี้แนวโน้มผลการดำเนินงานนั้นน่าจะเติบโตได้อย่างโดดเด่น โดยอุปสงค์ในการเทรดทองเพิ่มกันขึ้นมา และก็ยอดจำนำก็เพิ่มกันขึ้นมาช่วยหนุนอีกทางหนึ่ง ส่วนทางด้านของ Sun ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สี่จุด แปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ได้รับอานิสงส์หลังจากที่รัสเซียนั้นมีการระงับข้อตกลงส่งออกธัญพืช ทางด้านของยอดขายในกลุ่มยุโรปแล้วก็อังกฤษก็เลยมีการปรับเพิ่มกันขึ้นมา นอกจากนี้ก็ยังได้อานิสงส์จากค่าเงินบาทที่อ่อนค่ามาช่วยหนุนอีกด้วย ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ ก็เป็นทางด้านของ K-Bank ราคาหุ้นติดลบไป สามจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่รายงานงบไตรมาสสองปีหกหกแม้ว่าจะออกมาตามที่คาดการณ์กันเอาไว้ แต่ว่าทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่าการเติบโตของสินเชื่อ แล้วก็รายได้ค่าธรรมเนียมในปีนี้น่าจะพลาดเป้าที่ตั้งกันไว้ ทางด้านของ แอล เอช เอฟ จี ราคาหุ้นติดลบไป สามจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าเป็นการ Sell on Fact กันออกมาหลังจากที่รายงานงบไตรมาสสองปีหกหกนั้นเติบโตได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ year on year ทางด้านของ ซี ไอ เอ็ม บี ไทย ราคาหุ้นติดลบไป สองจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ หลังหลังจากที่รายงานงบไตรมาสสองปีหกหกนั้นกำไรลดลงไป สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็มาจากค่าใช้จ่ายแล้วก็มีการตั้งสำรองที่เพิ่มกันขึ้นมา ทางด้านของ ฮาน่า ราคาหุ้นติดลบไป สี่จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ เค ซี อี ติดลบไป หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ราคาหุ้นนั้นปรับลงตามหุ้นเทคของสหรัฐที่เมื่อวานร่วงลงมา ทางด้านของ เอส เอ็น เอ็น พี ราคาหุ้นติดลบไป สามจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าเป็นคาดว่าเป็นการถูกขายทำกำไรกันออกมาหลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้เก็งกำไรงบไตรมาสสองปีหกหกคาดว่ากำไรนั้นน่าจะทำนิวไฮส่วนทางด้านของ เจ ที เอส ราคาหุ้นติดลบไป สิบสองจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าเป็นการปรับลงตามราคาคริปโตเคอเรนซีที่ร่วงลงมาและนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ